โอ้ ปากใต้บ้านเรา
อยู่ดีมีสุข ครอบครัวแจ่มใส ปักษ์ใต้สุขใจ เน้นความพอเพียง ชุมชนพื้นบ้าน เล่าขานความเพียร ถึงแม้จนทรัพย์ แต่ขตองไม่จนใจ
ก้าวไปข้างหน้าด้วยกันกับปัญหาความยากจนในพื้นที่นะครับ
ทำหน้าที่เป็นรองหัวหน้าโครงการวิจัยแก้ไขปัญหาความยากจนจังหวัดปัตตานีค่ะ โดยตำแหน่งก็จะเป็น หัวหน้าศูนย์ประสานงานการแก้ไขปัญหาความยากจนแบบบูรณาการจังหวัดปัตตานีของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีค่ะ จุดเริ่มต้นของการดำเนินโครงการนี้ค่ะ ก็ดำเนินงานมาตั้งแต่พ.ศ. 2563 ค่ะ ก็จะมีเป็นจังหวัดนำร่อง 10 จังหวัดทั่วประเทศไทยนะคะที่ได้ดำเนินโครงการนี้โดยได้รับการสนับสนุนจากหน่วยสนับสนุนเชิงพื้นที่ก็คือว่าบพท.ในงบประมาณในการสนับสนุนการวิจัย ค่ะ ก็พื้นที่ที่ถูกเลือกนี้ก็เกี่ยวข้องกับด้วยสถิติก็คือติดความยากจนอยู่ เป็น 10 จังหวัดแรกของท็อป 10 ที่มีความยากจนต่อเนื่อง ซึ่งปัตตานีเราก็จะพิเศษหน่อยก็คือ ถ้าณปัจจุบันก็จนต่อเนื่องอยู่ในท็อป 10 ประมาณ 17-18 ปีเลยค่ะทำให้เป็นหนึ่งในปัจจัยเงื่อนไขที่ทำให้เราได้ดำเนินโครงการวิจัยนี้ขึ้นมาค่ะนิยามความยากจนของเราก็คือหลักๆเราใช้ฐานข้อมูลจาก TPMAP เป็นตัวเลขในด้านรายได้เป็นหลักเลยค่ะ ก็จะมีตัวเลขเชิงรายได้ที่เกิดขึ้นจากของสำนักงานเศรษฐกิจแห่งชาติเลยค่ะ ก็ถ้าเฉลี่ยปัตตานีก็ถ้าครัวเรือนไหนมีรายได้ยากจนก็ประมาณ 2,700 กว่าบาทนะคะ ถ้าน้อยกว่านี้เฉลี่ยต่อครัวเรือนค่ะ ก็ถือว่าเป็นครัวเรือนยากจน ซึ่งปัตตานีเราก็เยอะมากค่ะ เราก็จะใช้ชุดฐานข้อมูลเดียวกันทั่วประเทศเลยค่ะ
สังคมพหุวัฒนธรรมเราแล้วก็มีฐานทรัพยากรที่มีความเฉพาะที่มีการออกแบบเพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการในการออกแบบสิ่งที่เป็นการแก้ไขปัญหาความยากจนและความเหลื่อมล้ำเนี่ยมันต้องอาศัยเครื่องมือที่มีความหลากหลายโดยเฉพาะวันนี้ท่านผู้ว่าคืออาจารย์พยายามที่เรียกที่สนับสนุนการในการครัวเรือนแล้วก็ออกแบบสิ่งที่เป็นตัวของกระบวนการในการทำงานที่มีความเชื่อมโยงมิติต่างๆที่มันรวมกันไม่ใช่ว่าจะทำอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ว่าต้องออกแบบ
รูปแบบการที่เราจะค้นหาเราเรียกว่ากระบวนการค้นหาสอบทานว่า ทำไมกลุ่มครัวเรือนเหล่านี้เป็นครัวเรือนยากจนก็คือเราใช้ฐานข้อมูลเรียกว่า TPMAP ซึ่ง TPMAP เนี่ยก็จะมีชุดรองลงมาก็คือจปท.ที่ดำเนินการโดยพัฒนาชุมชนของแต่ละจังหวัดเป็นคนเก็บรวบรวมค่ะ เราจะทำงานภายใต้ชุดข้อมูลเดียวกันทั้งจังหวัด แต่ว่างานวิจัยเราก็มีหนึ่งข้อมูลที่ถูก ออกแบบมาเป็นเครื่องมือในการสอบทานว่าในเมื่อมีก้อนข้อมูลว่า 1,000 ครัวเรือนนี้จน เราก็จะมีชุดแบบสอบถามการกระบวนการค้นหาว่าจากประมาณ 30 หน้าค่ะ ก็จะมีอาสาสมัครลงไปเก็บใน 12 อำเภอของจังหวัดปัตตานีสอบทาน ทวนคู่ขนานไปเลยค่ะว่า จนจริงไหมจนแบบไหนจนระดับไหนค่ะ มันถึงเป็นที่มาของโครงการแก้จนตรงนี้ว่าหนึ่งอย่างเราต้องรู้ให้ได้ว่าคนจนอยู่ที่ไหน แล้วก็ทำไมเขาถึงมีความยากจนและ ข้อที่ 3 คือแล้วจะให้เขาหายออกไปจากความยากจนยังไง
เกิดจากกระบวนการทำงาน กับการออกแบบตัวของโมเดลแก้จนอบตเนี่ยมัน
มีข้อค้นพบที่น่าสนใจหลายอย่างด้วยกันค่ะ เกี่ยวกับปรากฏการณ์ความยากจนของจังหวัดปัตตานีค่ะ ก็จนเพราะว่ามีภาวะพึ่งพิง เช่น คนป่วย เด็ก ชรา แก่ต่างๆ หรือไม่ก็อยู่ในภาวะที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ สมาชิกครัวเรือนหนึ่งคนที่มีกำลังเนี่ยก็ต้องดูแลกับสมาชิกกลุ่มคนเหล่านี้ 2 ก็คือเรื่องของทักษะเรื่องของการศึกษาเราน่าสนใจว่าถ้ากลุ่มอายุ 40 ปีขึ้นไป อย่างมากที่สุดก็จบชั้นประถมหรือไม่ได้รับการศึกษาในระบบ แล้วก็ส่วนต่อมาก็คือทักษะอาชีพ จะไม่มีความเชี่ยวชาญจำเป็นต้องได้รับการพัฒนา หรือไม่ก็ส่วนที่ 4 ก็คือ การออมเงินของเราแล้วมีภาวะต่ำมาก แล้วก็สุดท้ายก็เป็นเรื่องทัศนคติ เราจะเจอข้อค้นพบที่น่าสนใจว่าถึงเราจะมีเรื่องของรายได้น้อย แต่ว่าความพึงพอใจในชีวิตของครัวเรือนยากจนเนี่ยเขาพอใจกับชีวิตที่เขาเป็นอยู่ณตอนนี้ แต่เขาแค่ไม่สามารถการันตีความสะดวกสบาย ได้ยาวๆแค่นั้นเอง แต่ณปัจจุบันเขาพอใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ระหว่างการดำเนินการวิจัยนอกจากเราค้นหาสอบถามว่า จนที่ไหนจนยังไงจะแก้จนยังไง อีกชุดหนึ่งภายใต้ปฏิบัติการเดียวกันก็จะมีทีมปฏิบัติการเรียกว่าโมเดลแก้จนซึ่งดำเนินการโดยอาจารย์นักวิจัยที่อยู่ในมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จาก 8 คณะค่ะ ซึ่งรูปแบบการดำเนินงานเพื่อค้นหาโมเดลเนี่ยค่ะก็ ในช่วงปีแรกเราจะเรียกว่าแบ่งโซนก็คือ 1 อำเภอก็เป็น 1 พื้นที่ปฏิบัติการ เราจัดทำที่อำเภอมายอ1แห่งอำเภอเมือง1แห่ง แล้วก็อำเภอปะนาเระ1แห่งเป็นนำร่องพอหลังจากนั้นเราก็พยายามออกแบบปฏิบัติการ ซึ่งอำเภอนำร่องที่อำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีเราดำเนินการแบบเต็มระบบที่ตำบลตาลีอาก็จะมีโมเดลแก้จนครอบคลุมทั้ง 5 มิติด้านสุขภาพที่อยู่อาศัยการศึกษาสุขภาพทุกอย่างก็คือแล้วก็ ปัจจัยต่างๆที่เกี่ยวข้องทางด้านเศรษฐกิจอย่างเงี้ยค่ะโมเดลแก้จนที่สามารถครอบคลุมได้ก็จะมีตั้งแต่ระดับครัวเรือนเพราะว่าด้วยศักยภาพของครัวเรือนยากจนเขาไม่มีกำลังมากพอที่จะไปรวมกลุ่มทำอะไรกับคนอื่นได้เราก็จำเป็นที่ต้องสนับสนุนเป็นแบบครัวเรือนขณะเดียวกันที่ครัวเรือนยากจนอยู่คนเดียวทำอาชีพไม่ได้ก็จะเป็นจำเป็นต้องส่งต่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นแบบสงเคราะห์แต่ขณะเดียวกันก็จะมีที่จนแต่ยังมีศักยภาพในการรวมกลุ่มกับเพื่อนเราก็จะสนับสนุนในรูปแบบกลุ่มโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็น local enterprise วิสาหกิจชุมชนต่างๆอย่างเงี้ยค่ะถ้ากลุ่มนี้เข้มแข็งเขาก็สามารถ ดึงครัวเรือนยากจนที่อยู่ในรอบๆนี้เข้ามาได้ และสุดท้ายก็จะเป็นระดับเครือข่าย กลุ่มอย่างเดียวยังไม่มีพลังมากพอที่จะช่วยครัวเรือนยากจนจำเป็นต้องใช้เป็นเครือข่ายที่กว้างขึ้น เพราะว่าบางอย่างผลิตได้ทำได้แต่ขายไม่ได้ เพราะว่ายังไม่มีเครือข่ายการตลาดอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยต้องสร้างวงให้ช่วยต่อได้มากขึ้น ดังนั้นรูปแบบการช่วยเหลือ ครัวเรือนยากจนจึงมีหลายแบบมาก ไม่ได้ฟิกว่า ต้องแบบเดียวเป็นกลุ่มนะ มันถึงแบบต้องเป็นแบบครัวเรือนก็ครัวเรือนสงเคราะห์ก็สงเคราะห์กลุ่มก็กลุ่มเครือข่ายก็เครือข่าย อันนี้ก็เป็นปฏิบัติการที่เราพยายามทำในหลาย ๆ พื้นที่ ของจังหวัดปัตตานีค่ะ 6 มหาวิทยาลัยก็คือมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีราชภัฏยะลาแล้วก็นราธิวาสราชนครินทร์ก็จะมีภาคีจากมหาวิทยาลัยทักษิณมหาวิทยาลัยฟาตอนีแล้วก็ราชมงคลศรีวิชัย 6 มหาลัยก็ 104 โมเดลหรือว่าแอปเทคก็จะมีแบ่งกลุ่มออกมาเลยค่ะ ประมาณ 11 กลุ่มด้วยกันนะคะก็เป็นสามารถดูเป็นตัวอย่างได้อาจจะไม่ทั้งหมดแต่ว่าเรารวบรวมภายใต้ข้อจำกัดด้วยเวลาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ในแผนพัฒนาของจังหวัดด้วยถ้าโฟกัสเฉพาะจังหวัดปัตตานีนะคะ อยู่ในเรื่องของการลดความยากจนและความเหลื่อมล้ำจนข้ามรุ่นด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นยุทธศาสตร์เราเนี่ยมองเป้าไปถึงปี 70 ขยับไปด้วยกันปัญหาความยากจนเนี่ย เป็นภารกิจร่วมที่ทุกคนต้องช่วยกันให้ถึงเป้าหมายให้ประสบความสำเร็จได้ค่ะ